1 สลึงของสมัยรัชกาลที่ 6ค่ะ อันนี้ปี 61ด้วยนะ ปีหายากด้วยนะ แต่เหรียญเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ค่ะเขาสึกเยอะ ปีหายากค่ะ ปี 61เหรียญ1 สลึงรัชกาลที่ 6 พ.ศ. 2461โอ้โห เกิน100 ปี เอ๊ะเกือบ100 ปีค่ะเหรียญนี้เกือบ100 ปี ปีนี้58เนาะอีก3 ปีครบ100 ปีค่ะเหรียญนี้ เหรียญ1 สลึง รัชกาลที่ 5นะคะอัยราพจน์ค่ะ พระบรมรูปอัยราพจน์ ชนิดราคา1 สลึงรับซื้อเหรียญละ80 บาท ค่ะ เหรียญ1 สลึงนะคะ เป็นเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงิน แต่เงินเขาไม่ได้เป็นเงินบริสุทธิ์อะค่ะไม่ใช่เงินเปอร์เซ็นต์สูง จะมีสองเนื้อ อีกเนื้อหนึ่งก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ดี และอีกเนื้อหนึ่งก็จะเป็นเงินเขียว เงินเขียวเปอร์เซ็นต์เงินต่ำเขาก็เลยตีรวมกันไปหมดนะคะ ราคาก็เลยไม่สูง ค่ะ เปอร์เซ็นต์ไม่สูง รับซื้อเหรียญละ80 บาท เขียนว่า2 สลึงจริงค่ะเนี่ย2 สลึงไม่ใช่50 ตังค์นะสมัยนี้เขาใช้คำว่า50 ตังค์สมัยนั้นใช้คำว่า2 สลึงเนี่ยค่ะเหรียญ2 สลึงรัชกาลที่ 5ที่ 6ค่ะไปค่ะ2 สลึงรัชกาลที่ 6ค่ะ รับซื้อเหรียญละ200 บาท มีมา2 เหรียญนี่นะคะ เนี่ยนักสะสมนะคะ ที่เขาเก็บเหรียญพวกนี้เขาไม่ล้างกันค่ะเห็นไหมคะเขาก็จะปล่อยดำๆกันแบบนี้เลย ดูด้านหน้าอันนี้ดูด้านหลังปี อันนี้ปี 62ปี 62ยังสวยอยู่ ปี 58เขาช้ำไปหน่อยนึง ปี 62ยังใช้ได้ยังสวย เห็นไหมยังคมชัดเลยเห็นธนูบาเห็นอะไรชัดอยู่ เนี่ยค่ะ เหรียญ2 สลึง1 สลึงรับซื้อ80 บาท2 สลึงรับซื้อ200 บาท เหรียญ2 สลึงเขาจะผลิตน้อยกว่าจะหายากกว่าเหรียญสลึงกับเหรียญบาทค่ะเหรียญ1 บาทกับ1 สลึง ผลิตเยอะกว่า หาง่ายกว่านะคะ จะเจออยู่ทั่วไป นะคะท่านใดมีต้องการขายก็ทักมาได้เลย ข้อมูลช่องทางการติดต่อก็อยู่ใต้คลิปนี่แหละค่ะ1 สลึง2 สลึงก็มา1 บาท1 บาท อันนี้ปี 2459ชนิดราคา1 บาท อันนี้FC เขานำมาขาย อ๋อ FC เขานำมาขายเขาตั้งไม่ตรงไปนะเลยดูนึกว่าเอียงค่ะ FC เขานำมาขายป้านาถค่ะป้านาถรับซื้อนะคะร้านป้านาถอยู่ตลาดไทยคลองถม เป็นตลาดนัดกลางแจ้งนะคะ เพราะหลายคนคาดหวังว่านึกว่าอยู่ตึก นึกว่าอยู่เป็นอาคารถาวรอะไรไม่ใช่ค่ะ เป็นตลาดนัดนะคะป้านาถเป็นแม่ค้าตลาดนัดป้านาถซื้อแบบพื้นๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ต้องการมาขายให้ป้านาถมาได้เลยนะคะป้านาถแบบเป็นตลาดที่ ตลาดนัดนะคะ แบกดินอะไรประมาณนี้หลายคนเคยเดินตลาดนัดก็จะนึกภาพออกเนาะจอดรถแล้วก็ ตั้งอยู่ข้างรถอะไรเงี้ยตั้งเต็นท์อยู่ข้างรถแบบนั้นเลยพื้นๆเลยป้านาถถึงได้รับซื้อเหรียญจากชาวบ้านที่แบบพื้นๆราคาแบบเหรียญที่ร้านอื่นๆเขาไม่รับอะเหรียญบางเหรียญร้านใหญ่เขาไม่รับนะคะป้านาถรับหมดค่ะ นะเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินเนี้ยร้านใหญ่เขาไม่รับกันแล้วเนี้ยป้านาถก็ยังรับอยู่นะคะเหรียญ1 บาท อัยราพจน์พระบรมรูปรัชกาลที่ 6รับซื้อเหรียญละ400 บาท